สวัสดีค่ะ พบกับบ้านนิยายอีกแล้วนะคะ ช่องที่จะมาเล่านิยายให้คุณฟัง โดยที่คุณไม่ต้องอ่าน วันนี้บ้านนิยายขอเสนอ เรื่องจริงที่นำมาเล่า เพื่อตีแผ่ให้เห็นถึงบาปบุญคุณโทษ เรื่อง กฎแห่งกรรม ซึ่งประพันธ์โดยคุณทอเลียงพิบูลย์ ท่านผู้ฟังสามารถรับฟังคลิปใหม่ได้ ทุกวันจันทร์ พุธ ศุกร์ เสาร์อาทิตย์ เวลาประมาณ 5 โมงเย็นนะคะ ในวันนี้ขอเสนอตอนที่มีชื่อว่า นครแลลับ อยุธยาแห่งความหลัง ตอนที่ 20 ค่ะ นับว่าพระยาตากสินมุ่งหน้ากับเพื่อนร่วมใจจำนวนรวม5นาย เริ่มต้นคิดกู้ชาติไทย วันนั้นตรงกับวันเสาร์เดือนยี่ ขึ้น4ค่ำ ปีกุล พุทธศักราช 2309 ทหารคู่ใจ5นายต้องสู้กับข้าศึก สามารถผ่านวงล้อมออกมาได้ มุ่งตรงไปสู่บ้านหันตรา ระหว่างทางพบทั้งคนไทยและคนจีน หลบหนีข้าศึก มีช้างม้าและอาวุธ จึงรวบรวมจัดเข้าเป็นหมู่เป็นกอง ตีทัพพม่าพ่ายไปทุกครั้ง ชื่อเสียงของพระยาตากสินเป็นที่รู้กันทั่วไปว่า พวกข้าศึกเกรงบุญบารมีและเดชานุภาพ มีพวกหลบภัยจากพม่าข้าศึกเข้ามาสมัครเข้าพึ่งบุญบารมีรบกู้ชาติด้วย พระยาตากสินปรึกษานายทหารว่า กรุงศรีอยุธยาจวนจะเสียแก่ข้าศึกในไม่ช้าแล้ว เราจะรวบรวมซ่องสุมประชาราษฎร แล้วจะยกพลกลับมากู้กรุงศรีอยุธยากลับคืนเป็นราชธานีดังเดิม ทำลายล้างข้าศึกให้สุดสิ้นแผ่นดินไทย เพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา และบำรุงสมณชีพราหมณ์ให้ได้รับความร่มเย็นเป็นสุขทั่วหน้ากัน ต่อจากนั้นเราก็รู้กันว่า สมเด็จพระเจ้ากรุงธนได้กู้ชาติไทยให้กลับคืนอิสรภาพ โดยได้ขับไล่ข้าศึกศัตรูหมดสิ้นแผ่นดินไทย พระองค์ท่านสามารถกู้แผ่นดินไทยกลับคืนมาสู่ความเป็นอิสรภาพ ภายในเวลาเพียง7 เดือนเท่านั้น เหตุการณ์เหมือนปาฏิหาริย์ ประชาชนในแผ่นดินไทยแซ่ซ้องสรรเสริญทั่วไป ด้วยบุญบารมีบันดาลให้พระองค์สามารถกู้แผ่นดินไทย พ้นอำนาจจากมือของข้าศึกกลับคืนมาสู่ความเป็นอิสระดังเดิม นับว่าพระเจ้ากรุงธนบุรีมหาราชเป็นผู้มีพระคุณต่อประเทศชาติแผ่นดินไทยอันใหญ่ยิ่ง ซึ่งชาวไทยไม่สามารถจะลืมพระคุณอันยิ่งใหญ่ได้ตลอดไป หากบ้านเมืองแผ่นดินไทยยังไม่มีอิสรภาพ ประชาชนพลเมืองทั่วไปก็อยู่เป็นทาส มีลมหายใจไปวันหนึ่งวันหนึ่ง ชีวิตไม่มีความหมายอะไร จนกว่าจะมีผู้มากู้อิสระคืนคงเอกราชเท่านั้น บัดนี้ สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีตากสินมหาราช ได้ทรงกอบกู้เอกราชของชาติไทยมาด้วยความยากลำบากตรากตรำ นับแต่เริ่มมีทหารเพียง5 นาย ดังพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระราชนิพนธ์เป็นโคลง ยกย่องพระเกียรติสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีตากสินมหาราช ซึ่งได้ต่อสู้ทหารข้าศึกที่บ้านพรานนกไว้ตอนหนึ่งว่า มาปะปรปักต้อนตามติด ตนหนึ่งกับคนสนิท นับห้า ขับแสะศึกประชิด ชล่าไล่ ทะลวงแฮ หมู่ม่าน30ม้า หมดห้าว เฮหนี บัดนี้ ข้าพเจ้าขอยุติเรื่องพระวิญญาณของสมเด็จพระเจ้ากรุงธนตากสินมหาราช เรื่องราวที่พระองค์ท่านประทานให้ เมื่อพระองค์กู้ชาติ เป็นพระคุณแก่ชาติไทยทั้งชาติ ไม่สามารถลืมได้ไว้เพียงเท่านี้ และจับเรื่องนครแลลับต่อไป เมื่อหัวหมู่สุรเทพได้ทราบเพียงกรุงศรีอยุธยาแตก พวกข้าศึกได้เข้ายึดกรุงศรีอยุธยาได้แล้วเท่านั้น เรื่องเหนือจากนั้นก็ยังไม่ทราบข่าว เพิ่มความร้อนใจยิ่งขึ้น เพราะไม่ทราบว่าเสด็จในกรมจะได้รับความลำบากและหลบภัยไปแห่งใด หรือถูกจับเป็นเชลยของพวกพม่าข้าศึกแล้ว จะเป็นอย่างไรก็ไม่รู้ ความร้อนใจห่วงเจ้านายนั้นมากกว่าที่จะนิ่งนอนใจต่อไปได้ จึงปรึกษากันถึงเรื่องจะออกเดินทางไปสืบข่าวเสด็จในกรมในวันรุ่งขึ้น ด้วยความเป็นห่วง ใจไม่สบาย แม้จะลำบากเพียงใด ทุกคนก็จะยอมพลีเพื่อผู้มีพระคุณ ต่างก็มีจิตใจเดียวไม่ย่อท้อ เมื่อปรึกษาเสร็จแล้วก็พากันเข้าไปในโบสถ์นมัสการลาพระอาจารย์ก่อนออกเดินทาง เพราะได้พักอาศัยและได้รับความร่มเย็นตลอดมา เมื่อพระอาจารย์ได้ทราบว่าหัวหมู่จะออกเดินทางด้วยความร้อนใจ มีความกตัญญูกตเวทีต่อเจ้านายผู้มีพระคุณ จึงพูดว่า การที่ประสกจะรีบออกเดินทางเพราะความร้อนใจ คราวนี้ อาตมาก็ไม่มีอะไรจะท้วงประสกอีกต่อไป แต่อาตมาอยากจะแนะนำว่า เวลานี้ ภัยอันตรายจากพวกศัตรูยังมีมาก หากจะไปไม่มีที่ทางจะพักพิงหลบซ่อนตัว ก็จะเสียทีพวกศัตรู ฉะนั้น อาตมาอยากจะแนะนำให้ไปหลบซ่อนในที่ซึ่งพอจะปลอดภัยได้มากกว่าที่จะเร่ร่อนไปไม่มีจุดหมาย ฉะนั้น อาตมาขอให้ประสกจงไปหาท่านสมภารวัดหนึ่ง อยู่ไม่ห่างไกลจากกรุงศรีอยุธยามากนัก เป็นวัดไม่ใหญ่ ไม่เป็นที่สนใจของพวกข้าศึก เพราะโบสถ์และกุฏิก็ทรุดโทรม ที่ท่าน้ำวัดก็กำลังจะพังลงน้ำ เมื่อพระอาจารย์ได้อธิบายถึงวัดที่จะแนะนำให้เป็นที่เข้าใจกันแล้ว ก็เขียนหนังสือฝากฝังไปยังสมภารผู้คุ้นเคยกับท่าน วันต่อมา พอฟ้าสางเสียงไก่ขัน หัวหมู่สุรเทพกับพวกทหารก็ออกเรือเดินทางจากวัดพระอาจารย์ทันที เพราะต่างก็มีความร้อนใจด้วยกันทุกคน และจะได้สืบเหตุการณ์ในกรุงศรีอยุธยาต่อไป การเดินทางโดยเรือนั้นต้องตัดทางลัดเลาะคอยแฝงตัวเพื่อหลบพวกข้าศึก เพราะยิ่งใกล้กรุงศรีอยุธยาก็ยิ่งมีภัยอันตรายมากขึ้น เพราะใกล้พวกศัตรูมากขึ้น ทุกคนต้องเตรียมพร้อมอย่างระวัง มิให้เผชิญกับพวกศัตรูซึ่งซึ่งหน้า ทุกแห่งที่เป็นคนไทย ชาวบ้านที่ผ่านที่พบ มีเสียงพูดโจษจันก็แต่เรื่องกรุงศรีอยุธยาแตก ชาวไทยต่างก็มีหน้าเศร้าหมอง ไม่มีใครมีหน้าตายิ้มแย้ม เพราะเป็นเวลาที่ชีวิตของชาวไทยทั่วแผ่นดินมีความทุกข์หนักอย่างสาหัส เพื่อนร่วมชาติต้องตายเป็นจำนวนมาก และถูกกวาดต้อนเป็นเชลยไปยังพม่าอีกจำนวนไม่น้อย ทุกหนทุกแห่งโจษจันกันแต่เรื่องกรุงศรีอยุธยาแตก ทุกคนมีกริยากระสับกระส่าย หาความสงบทางใจไม่ได้ บางคนมีน้ำตานองหน้า สงสารพวกที่ต้องเสียชีวิตในครั้งนี้ และบ้านเมืองถูกข้าศึกยึดครอง เสียบ้านเสียเมืองแก่ศัตรู พวกหัวหมู่สุรเทพได้เห็นสภาพชาวบ้านชาวเมืองแล้วก็เศร้าใจ เรือทั้งสองลำได้เข้าใกล้กรุงศรีอยุธยาเข้าไปทุกที ก่อนค่ำก็ไปถึงวัดที่พระอาจารย์แนะนำ เมื่อได้นำเรือเข้าคลองข้างวัดแล้ว ก็หาที่จอดให้มิดชิด หลบจากสายตาของคนทั่วไป แล้วหัวหมู่สุรเทพก็ให้พวกทหารคอยซุ่มอยู่ภายในเรือก่อน ตัวเองขึ้นจากเรือแต่ผู้เดียว แล้วเที่ยวหากุฏิท่านสมภาร เมื่อได้พบท่านกำลังเดินอยู่ในเขตวัดแล้ว ก็ได้แนะนำตัวและเล่าเหตุการณ์ให้ท่านฟัง แล้วมอบหนังสือให้ท่าน ท่านสมภารผู้สูงอายุเมื่อได้รู้เรื่องก็ยินดีต้อนรับ จัดการรับรองให้ขึ้นไปนั่งบนกุฏิก่อน เอาน้ำ หมากพลูและบุหรี่มาเลี้ยง เมื่อถามถึงการเดินทางแล้ว ได้แนะให้ไปพักหลังวัด ซึ่งเป็นป่ารก มีต้นไม้ใหญ่ขึ้น มีเถาวัลย์ขึ้นทั่วไป และมีกุฏิสำหรับพระนั่งสมาธิอยู่หลังหนึ่ง พอจะพักหลับนอนได้ เมื่อเข้าไปพักหลังวัดก็จะปลอดภัย ไม่มีใครจะสงสัย ชาวบ้านไม่กล้าเข้าไป เขาบอกว่าผีดุ และท่านก็พาไปเอาเรือจากคลองข้างวัด หลบเข้าไปจอดในคลองเล็ก ซึ่งเข้าไปในป่าหลังวัด เป็นที่ซ่อนได้อย่างแนบเนียน หัวหมู่ก็ให้รองหัวหมู่และทหารเข้าไปนมัสการท่าน และให้ทหารซ่อนตัวหลบอยู่ในเรือ จัดหาอาหารกินกันเอง อย่าเพิ่งออกมาเดินเพ่นพ่าน จะเป็นที่สงสัยแก่คนภายนอกวัด เพราะเวลานี้เราไว้ใจใครไม่ได้ เพราะพวกที่รักชาติก็มีมาก และพวกที่ทรยศต่อชาติไปเข้าข้างศัตรูข้าศึกก็คงมีไม่น้อย ฉะนั้นเพื่อไม่ให้ท่านสมภารผู้มีพระคุณให้ที่หลบซ่อน ต้องเกิดความเดือดร้อนขึ้นภายหลัง การอยู่ในวัดหมกตัวเงียบอยู่ในป่าหลังวัด นับว่าเป็นที่ปลอดภัยจากข้าศึกศัตรู หัวหมู่สุรเทพมิได้นิ่งนอนใจ ได้ส่งทหารที่ไว้วางใจให้ออกไปสืบเหตุการณ์ ถึงเจ้านายภายในกรุงนั้น มีเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง และอยู่ที่แห่งใด เพื่อจะคิดการข้างหน้ากันต่อไป ให้ปลอมตัวแยกย้ายไปหาข่าว โดยออกจากที่ซ่อนในวัดเวลาย่ำรุ่ง และให้กลับมาเวลาย่ำค่ำเข้าใต้เข้าไฟแล้ว เพื่อจะไม่ให้ใครรู้ใครเห็น จะเป็นที่สงสัย แม้เช่นนั้น หัวหมู่สุรเทพก็ไม่มีความสุข ตั้งใจจะออกสืบเรื่องด้วยตนเอง แต่ถูกเหล่าทหารใต้บังคับบัญชาคัดค้านไว้ ไม่ยอมให้ออกไปเอง อ้างว่าหัวหมู่สุรเทพนั้น เป็นหัวแรง เป็นหัวหน้าที่มีความสำคัญยิ่งของพวกเขา หากออกไปมีเรื่องขึ้นเป็นอะไรไปแล้ว ก็จะเสียการหมด การสืบเหตุการณ์นั้นไม่เหลือบ่ากว่าแรงของเหล่าทหารที่อยู่ใต้บังคับบัญชานัก ไม่จำเป็นที่หัวหมู่จะไปเอง หัวหมู่ได้ฟังเหตุผลก็จนใจ ระยะที่คอยฟังเหตุการณ์จึงใช้เวลาแอบไปนมัสการถามถึงเรื่องทางวัดว่า มีพระจำพรรษากี่รูปมีลูกศิษย์กี่คน ก็ได้รับคำตอบจากท่านสมภารว่า มีพระลูกวัดอีก3รูปและมีศิษย์2คนเป็นเด็กชาวบ้าน เอามาฝากไว้เล่าเรียนหนังสือ เมื่อก่อนมีพระ10กว่าองค์ มีศิษย์ประมาณ20คน ครั้นสงครามเกิดรบพุ่งกันขึ้น พระหนุ่มๆและลูกศิษย์ก็หลบหนีออกจากวัดไป ในวัดจึงมีแต่พระแก่ๆกับสมภารรวม4รูป และลูกศิษย์ที่ไม่ยอมไปไหนอีก2คน ส่วนชาวบ้านในแถบนี้ ต่างก็หนีข้าศึกเข้าป่าเข้าดงไปก็มาก ที่ยังอยู่ก็มีเพราะบางคนไม่ยอมไปไหน จะเป็นตายขอให้อยู่บ้านเดิม การขบฉันบิณฑบาตก็ยังพอเลี้ยงอาตมาไปได้ไม่ขาดแคลนนัก เพราะพวกที่ไม่ยอมหนีไปไหน ต่างก็มีความศรัทธาในพุทธศาสนา ถือว่า ธรรมะย่อมคุ้มครองผู้ปฏิบัติธรรม แต่อาตมาก็เห็นว่าในหมู่บ้านนี้ ยังไม่เคยถูกรบกวนจากพวกข้าศึกศัตรูเลย พวกที่หลบไป เมื่อไม่เห็นมีอะไรก็ค่อยๆทยอยกันกลับเข้ามาอยู่อีก พวกที่กลัวไม่กล้ากลับเข้ามาก็ยังมี เมื่อหัวหมู่ฟังท่านสมภารอธิบายอย่างจะแจ้งแล้วก็นมัสการถามท่านว่า พระคุณเจ้า ผมอยากทราบถึงเหตุการณ์ก่อนกรุงแตกและหลังกรุงแตกแล้ว เจ้านายชั้นผู้ใหญ่พระราชวงศานุวงศ์พวกข้าศึกจัดการยังไงบ้าง ถูกจับเป็นเชลยหรือหนีพ้นออกมาได้บ้าง ท่านสมภารพูดขึ้นอย่างไตร่ตรองว่า เรื่องนี้อาตมาเป็นสมณะไม่ค่อยจะรู้เรื่องทางโลกทางบ้านเมืองในการรบราฆ่าฟันกันนัก ทางวัดไม่ค่อยมีชาวเมืองกรุงไปมาหาสู่ ฉะนั้น ข่าวคราวทางเมืองกรุงอาตมาจึงไม่รู้มากพอ แต่คิดว่าอาตมาพอจะช่วยเหลือได้บ้าง เพราะมีชาวบ้านที่เคยบวชอยู่กับอาตมาในวัดนี้ไปอยู่ที่เมืองกรุงเพิ่งจะกลับมาถึงบ้าน คงจะได้เรื่องราวก่อนกรุงแตกและหลังกรุงแตกพอสมควร อาตมาจะให้เด็กไปตามตัวมาให้พบกัน จะได้สนทนาซักถามกันเอง คนนี้ไว้ใจได้เป็นคนรักชาติ ทราบว่ากำลังหาคนมีบุญมากู้ชาติ จะได้ขอสมัครเข้ารับใช้เป็นทหารขอร่วมรบกู้ชาติด้วย พูดแล้วท่านสมภารก็เดินออกมาที่นอกชานกุฏิ ยืนร้องเรียกศิษย์ว่า ไอ้แกละน้อย ประเดี๋ยวก็มีเด็กชายไว้แกละวิ่งมาถึง ท่านสมภารก็สั่งว่า เอ็งรีบไปตามทิศบุญรอดลูกแม่บุญมาให้มาที่วัดนะ บอกว่าหลวงพ่ออยากพบ แล้วก็ไม่ต้องพูดอะไรมากกว่านี้ เจ้าแกละอายุประมาณ 11-12 ขวบท่าทางเป็นเด็กฉลาดว่องไว รับคำท่านสมภารแล้วก็รีบเดินไปตามทางขึ้นสะพานไม้ไผ่ข้ามคลองแล้วเข้าไปในหมู่บ้าน หัวหมู่สุรเทพนั่งสนทนากับท่านสมภารอยู่ครู่หนึ่ง ไม่ช้าก็มีชายผู้หนึ่งอายุประมาณ30ขึ้นมาบนกุฏิ แล้วเปลื้องผ้าขาวม้าที่คาดติดตัวมาปูลงตรงหน้าแล้วคุกเข่าก้มลงกราบท่านสมภาร3 ครั้ง แล้วพนมมือถามขึ้นว่า หลวงพ่อมีธุระอะไรจะใช้ผมเหรอครับจึงให้ไอ้แกละไปตามมา หลวงพ่อหัวเราะหึ่ๆด้วยอารมณ์ดีพลางชี้มือมาทางหัวหมู่แล้วพูดว่า หลวงพ่ออยากให้ทิศบุญรอดมาพบกับหัวหมู่ บางทีทิศรอดอาจจะเล่าเรื่องอะไรเกี่ยวกับเมืองกรุงให้หัวหมู่ทราบได้ เพราะหัวหมู่กำลังอยากทราบว่า ก่อนกรุงจะแตกและเมื่อกรุงแตกแล้วเหตุการณ์เป็นอย่างไร ไหนลองเล่าให้หัวหมู่ฟังสิ เพราะทิศได้อยู่ใกล้ชิดเหตุการณ์ ทิศบุญรอดหรือทิศรอดหันมาทางหัวหมู่ยกมือขึ้นไหว้แล้วพูดว่า ผมยินดีจะเล่าให้ฟังเท่าที่ผมได้พบได้เห็น ประกอบกับได้ยินได้ฟังมาแล้วว่า พวกข้าศึกทารุณพวกเราชาวไทยเพียงใด เมื่อจะพูดถึงความทารุณกันแล้ว อย่าว่าแต่พวกคนไทยด้วยกันเลย แม้แต่พม่าพวกเดียวกันที่มีน้ำใจเป็นธรรมก็ยังทนไม่ไหว เกิดแตกแยกกันเป็นสองฝ่าย น้ำน้อยย่อมแพ้ไฟเป็นธรรมดา คนดีมีน้อยคนชั่วมีมากมาย คนดีทำอะไรไม่ได้ ฉะนั้นความเหี้ยมโหดชั่วร้ายทารุณจึงไม่ได้เบาบางลง หัวใจของพวกชั่วร้ายเหล่านี้เต็มไปด้วยเงานรกเพราะลืมตัวลืมตาย จิตใจจึงเหี้ยมโหดดุร้ายขาดสติ สร้างสมแต่ความชั่วได้ตลอดเวลา เมื่อฝ่ายไทยเป็นฝ่ายแพ้ พวกศัตรูได้ทีก็พากันกดขี่ข่มเหง คนไทยที่รักชาติย่อมจะมีความรู้สึกชอกช้ำทางจิตใจ ที่ถูกพวกข้าศึกซึ่งได้ชัยชนะฮึกเหิม ทั้งดูถูกทั้งเบียดเบียนเหยียดหยามคนไทยเราเหมือนทาสเป็นขี้ข้า ความเจ็บแค้นอยู่ในหัวอกของผู้แพ้ ความทุกข์ระทมใจแทบจะรากเป็นเลือด เป็นความผิดของชาติเราที่ขาดสามัคคีหลงตัวหลงอำนาจ กว่าจะรู้ผิดก็สายไป ผมยกมือขึ้นไหว้พระและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ตั้งใจภาวนาอธิษฐาน ขอให้คนมีบุญจงปรากฏตัวเพื่อกู้กรุงศรีอยุธยาให้กลับฟื้นคืนมา จะได้เป็นเอกราชต่อไปเร็วๆเถิด พวกผมก็จะขอสมัครร่วมรบเพื่อช่วยกู้ชาติให้กลับคืนมาเป็นอิสระต่อไป จะไม่ยอมเป็นผู้แพ้ต่อไป ทิดรอดพูดพลางกัดฟันตาลุกวาวเต็มไปด้วยอารมณ์โกรธแค้น ได้แสดงออกมาทางท่าทาง หัวหมู่ฟังดูแล้วก็เศร้าใจและเห็นใจทิดรอดไปด้วย หลังจากทิดรอดได้ระบายอารมณ์แค้นอารมณ์โกรธออกไปบ้างแล้ว ก็รู้สึกค่อยสงบลง หัวหมู่สุรเทพจึงถามขึ้นว่า เมื่อวันกรุงศรีอยุธยาแตกนั้น มีเหตุการณ์ร้ายแรงอะไรเกิดขึ้นบ้าง และหลังจากกรุงแตกแล้ว มีเหตุการณ์อะไรเกี่ยวกับเชื้อพระวงศ์บ้าง หากทราบโปรดกรุณาเล่าให้ฟัง จะขอบพระคุณยิ่ง ทิดรอดได้ฟังหัวหมู่ถามเช่นนั้นจึงบอกว่า หากหัวหมู่อยากทราบเหตุการณ์ทางกรุงศรีอยุธยาล่ม ผมก็ยังพอจะจำได้ ที่จะนำมาเล่าให้ฟัง วันนั้นจำได้ว่าเป็นวันสงกรานต์ เป็นวันเสาร์ขึ้น9 ค่ำ พม่าระดมกำลังเกณฑ์ไพร่พลจากค่ายวัดการ้องวัดนางปลื้มและค่ายอื่นๆ ให้มารวมจุดเดียวกัน โดยตั้งใจตีกรุงศรีอยุธยาให้แตก จึงได้นำกำลังบุกเข้าภายในกำแพงเมืองเพื่อเผด็จศึกให้สิ้นสุดลง เพราะรู้ว่า ภายในกำแพงเมืองประชาชนและไพร่พลได้รับความอดอยากทุกข์ยากลำบาก และเกิดมีการปล้นที่เก็บเสบียง แย่งอาหารกินภายในกรุงศรีอยุธยา หมดความเกรงกลัวกฎหมาย เพราะคนส่วนมากอดอยาก ขาดความรู้สึกผิดชอบชั่วดี เป็นโอกาสของพวกข้าศึกศัตรูที่จะบุกเข้าชิงเมืองซึ่งจะได้ชัยชนะง่ายกว่าเวลาปกติ เมื่อข้าศึกเริ่มเกณฑ์ระดมพลรบทุกค่ายเข้าโจมตีปีนป่ายกำแพงเมือง เริ่มโจมตีหลังเที่ยงวัน การโจมตีครั้งนั้น แม้พวกไพร่พลผู้รักษาเมืองจะมีร่างกายอ่อนเพลียอดนอนด้วยอุบายของข้าศึก แต่พวกไพร่พลชาวไทยก็ฮึดสู้ ร่วมใจร่วมชีวิตกัน เพราะรู้ว่า วาระสุดท้ายของความเป็นอิสระ ความเป็นความตายของชาติไทย แผ่นดินไทยจะอยู่หรือจะถูกทำลายลงหมดก็ในครั้งนี้ เรื่องราวจะดำเนินต่อไปยังไงติดตามรับฟังกันต่อได้ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ